แม่ มาฟ้าวเอาผ้าไปซักแหม บ่รู้เรื่องหยังเลย สิบ่มีเสื้อผ้าใส่แล้วเนี่ย
แม่มาเดี๋ยวหนูเอาไปซักเอง แม่บ่ต้องซักดอก
เสนอหน้าดีหลายเนาะ อีลูกเลี้ยง
คือเว้าจั่งซั้นลูก ปอก็เป็นลูกพี่สาวแม่เด้ พี่สาวแม่ตายปอก็บ่มีผู้ใด แม่เอามาเลี้ยงแต่น้อยๆ ว่าปอก็ส่ำลูกของแม่นั่นล่ะ ก็คือน้องของลูกคือเก่า
แต่ในความจริง มันก็เป็นลูกที่ถูกเก็บมาเลี้ยงคือเก่าหั่นล่ะ แต่ก็ซ่างเถาะ ออกไปเล่นนำหมู่ก่อนเด้อ เธอ รอเฮาอยู่นี่จักคราวเด้อ เดี๋ยวเฮาไปขอเงินแม่ก่อน
โอเคครับ
แม่ ขอเงินดู สิไปตลาด
นั่นมากับไผน่ะลูก
มากับผู้บ่าว
ผู้บ่าวทางใดน่ะ ไว้ใจได้บ่ล่ะ
โอ๊ย แม่ อย่ามาถามหลายๆ เอาเงินมาพุ้น ก็จะว่าขอเงินแหน่
แม่บ่ทันได้มีตอนนี้ดอกลูก รับจ้างถางหญ้าอยู่นี่ก็บ่ทันได้เงินเลย
โอ๊ย แม่ ยามใดก็ว่าบ่มี บ่มี
ก็แม่บ่มีอีหลี บ้านเฮายังลำบาก ซ่อยกันประหยัดแหน่
แล้วเป็นหยังต้องประหยัดล่ะ แม่อยากประหยัดก็ประหยัดไปคนเดียวแหม บ้านคนอื่นเขาบ่เห็นต้องประหยัดเลย เป็นหยังแม่คือบ่มีปัญญาเฮ็ดให้มีคือคนอื่นแหน่
พี่คือเว้ากับแม่แบบนี้อะ
อย่ามาเอิ้นกูว่าพี่ กูบ่แม่นพี่มึง
เป็นหยังคือเว้ากับน้องจั่งซี้
ก็มันบ่แม่นน้องหนูแหมแม่ มันเป็นแค่ลูกที่ถูกเก็บมาเลี้ยง
ก็รู้โตอยู่ว่าถูกเก็บมาเลี้ยง แล้วก็สิตั้งใจตอบแทนบุญคุณนำ บ่เนรคุณคือลูกแท้ๆดอก
นี่มึงกล้าด่ากูติ
เซาๆ แม่ก็ฮักสองคนส่ำกันนั่นล่ะ
แม่สินับมันเป็นลูกก็เซิน แต่ตอนนี้หนูอยากได้เงิน
แม่ก็บอกว่าบ่มี สิเอาไสมาให้
โอ๊ย อิหยังก็บ่มีบ่มี เป็นหยังกูต้องเกิดมาในครอบครัวจนๆแบบนี้นำ แถมยังมีอีกาฝากนี่อีก
บ่เป็นหยังเด้อแม่ บ่ต้องคิดหลายกับคำเว้าของพี่ดอก มา เดี๋ยวหนูซ่อยแม่เฮ็ดงานเอง
ขอบใจหลายๆ นะลูก
ไสเธอว่าสิย้ายมาอยู่นำเฮา บ่เห็นย้ายมาจักเทื่อ
ก็ใจเย็นๆก่อน คิดว่าเฮาอยากอยู่ปานนั้นติ ครอบครัวจนๆนั่นนะ แต่ว่าตอนนี้เฮาบ่มีเงินเลย ย้ายออกมาสิเอาไสกิน เอาเป็นว่าให้เฮาขอเงินแม่ได้หลายๆก่อน แล้วเฮาสิมาอยู่นำ
ที่เธอบอกก็ถูกเนาะ ซั้นเดี๋ยวเฮารอเด้อ
จ้าที่รัก
ไป เดี๋ยวเขาไปส่งบ้าน ขึ้น
อ้าแม่เงิน หนูไปรับจ้างพิเศษมา เอาไปรวมกับของแม่สิได้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น
ขอบใจหลายๆนะลูกที่คอยซอยเหลือแม่ตลอดเลย
แม่อุตส่าห์เลี้ยงหนูมา หนูก็ต้องตอบแทนบุญคุณแม่อยู่แล้ว แม่เอาไปเก็บไว้ดีๆเด้อ เดี๋ยวพี่มาเห็นมันสิเป็นเรื่อง
อ๋อ ที่แท้ก็เสี่ยงเงินไว้กับอีลูกเลี้ยงนี่ติ แม่เด้อแม่ กูเป็นลูกแท้ๆบ่เคยสิให้กูเลย ซั้นเงินนี่กูขอละกัน เธอ เขาสิหนีไปอยู่นำเธอมื้ออื่น มารับเราเด้อ
พี่สิเฮ็ดหยังนั่น นั่นเงินเก็บแม่เด้
เงินเก็บแม่กู กูก็มีสิทธิ์ มึงเป็นแค่ลูกเลี้ยง อย่ามายุ่ง
พี่เป็นลูกแบบใดที่สิลักเงินแม่เจ้าของได้
มีหยังกันลูก
แม่ พี่สิเอาเงินแม่ไป
น้ำตาลคือเฮ็ดแบบนี้ลูก เอาเงินแม่ไว้เดี๋ยวนี้เลย
บ่ แม่นั่นล่ะ ตั๋วหนูว่าบ่มีเงิน สุดท้ายก็ลักเอาเสี่ยงไว้กับอีลูกเลี้ยงนี่
เงินแม่เก็บไว้ยามจำเป็นเด้ ลูกสิเอาไปใช้เล่นได้จั่งใด
ใช้ยามจำเป็นหรือเก็บไว้ให้อีลูกเลี้ยงนี่ รักมันหลายเนาะ อยู่นำกันสองคนโลด หนูสิย้ายไปอยู่กับบิว
สิเฮ็ดแบบนั้นได้จั่งใดบ้าไปแล้วติ
หนูบ่อยากอยู่กับสภาพจนๆแบบนี้อีกแล้ว อยู่นำกันสองคนโลดเด้อ ส่วนเงินนี่หนูขอไปเป็นทุนจักหน่อยแล้วกัน
น้ำตาลน้ำตาลกลับมาก่อน
บ่เป็นหยังดอกแม่ ปล่อยพี่เราไปโลด เดี๋ยวต่อจากนี้หนูจะดูแลแม่เอง
บิว เราต้องออกไปเฮ็ดงานแล้วเดะ บ่ซั้นเราอดตายแท้ๆ
แล้วเงินที่เอามาเดะ
โอ๊ย เงินมันก็แค่น้อยเดียว เงินเบิดไปตั้งโดนแล้ว
ก็เราอยากอยู่สบายสบายบ่อยากเฮ็ดงาน
เราก็อยากเฮ็ดแบบนั้นล่ะ แต่สิให้เฮ็ดจั่งใด ก็เงินมันเบิดแล้ว
เอ้า น้ำตาล เป็นหยังคือมาอยู่นี่ บ่กลับไปอยู่นำแม่ติ
บ่ หนูย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว
คือบ่กลับไปอยู่นำเลา รู้บ่ตอนเนี้ยเลาร่ำรวย มีเงินมีทอง สร้างบ้านหลังบักใหญ่อยู่กับลูกเลี้ยง เจ้าของเป็นลูกแท้ๆ คือบ่กลับไปอยู่นำ
อิหยังนะ นี่พี่เว้าอีหลีติ แม่ร่ำรวยขนาดนั้นเลยติ
เว้าอีหลีตั่ว ไผไผก็รู้กัน ซั้นพี่ไปก่อนเด้อ
บิว เรารู้แล้วว่าสิเฮ็ดจั่งใดค่อยมีเงินใช้โดยบ่ต้องเฮ็ดงาน
น้ำตาล
พี่กลับมาหยังหนีไปตั้งโดน
กูก็กลับมาหาแม่กูตั่ว มึงบ่ต้องเว้า แม่ หนูขอโทษเด้อที่หนูเฮ็ดไปทั้งหมดน่ะ แม่ยกโทษให้หนูเด้อ หนูกลับมาแล้ว
บ่เป็นหยังดอกลูก
แสดงว่าแม่บ่เครียดให้หนูแล้วแม่นบ่ เออ ได้ยินว่าแม่มีทรัพย์สินมากมายเลยติ
อ๋อ ที่กลับมานี่ก็ย้อนว่าเห็นแม่มีทรัพย์สินร่ำรวยแม่นบ่ล่ะ
กูเป็นลูกแท้ๆ กูก็ต้องกลับมาอยู่แล้ว สมบัติทั้งเบิด แม่ก็ต้องยกให้ลูกแท้ๆแบบกู ลูกเลี้ยงจั่งมึงอย่าหวังเลย
เห็นแก่ได้
จั่งใดแม่ก็ต้องยกให้กูอยู่แล้ว แม่นบ่แม่
แม่นแม่ก็สิยกให้ลูกทุกอย่างล่ะ
อีหลีติแม่
อีหลี แต่ว่าแม่ขอไปอยู่นำลูกได้บ่แล้วแม่สิยกทรัพย์สินทั้งเบิดให้
แต่เราสองคนยังสิเอาตัวบ่รอด ถ้าเอาผู้เฒ่าไปเลี้ยงนำอะ เป็นภาระแท้แท้ เดี๋ยวก็ป่วยเป็นนั่นเดี๋ยวก็ป่วยเป็นนี่อีก
โอ๊ย เอาเลาไปอยู่นำแป๊บเดียวซั้นล่ะ เดี๋ยวให้เลาเซ็นมรดกให้ แล้วจั่งไล่เลาหนี เธอบ่อยากได้มรดกติ ได้จ้ะได้ แม่ไปอยู่นำหนูก็ได้จ้า แม่ ไหนไหนแม่ก็มาอยู่นำหนูแล้ว แม่เซ็นยกทุกอย่างให้หนูเถาะ เดี๋ยวหนูสิดูแลแม่เอง แม่บ่ต้องห่วง ถ้าแม่เซ็นให้หนู เราก็สิได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่กันเนาะแม่เนาะ
เอาจั่งซั้นก็ได้ลูก
แม่ออกไปเลย หนูสิอยู่กับบิวสองคน
ลูกคือเฮ็ดกับแม่แบบนี้
ก็หนูต้องการแค่มรดกแม่เนาะ ในเมื่อแม่บ่มีแล้ว หนูก็บ่จำเป็นต้องมีแม่ไว้
มึงคือซัวแบบนี้อีลูกซัว
อย่าปากดู๋อีเฒ่า มึงสิออกไปดีดีบ่
เออ แม่ออกไปเลย อยู่ไปก็ขวางหูขวางตา เป็นภาระ
ป่ะแม่ไปอยู่กับหนู เดี๋ยวต่อไปหนูสิเบิ่งแม่เอง บ่ต้องไปสนใจลูกเนรคุณแบบนี้
มึงสิเฮ็ดหยังได้ ในเมื่อแม่ก็เซ็นยกทรัพย์สินให้กูเบิดแล้ว
มึงก็เอาไปแม้ทรัพย์สินของแม่ กูสิเอาแม่ไปอยู่บ้านกู
มึงหมายความว่าจั่งใด
กะทรัพย์สินที่แม่มีทั้งหมด มันก็มีแค่เงินในบัญชี 5,000 ส่วนบ้าน รถ ทั้งเบิดนั่นเป็นของกู
ฮะ อิหยังนะ
แม่ นี่แม่คิดอิหยังอยู่ แม่อยากกลับไปอยู่กับมันอีหลีติ แม่ก็รู้ มันกลับมาย้อนเห็นว่าแม่มีเงิน
แม่แค่อยากรู้ว่าน้ำตาลน่ะสำนึกผิดอีหลีบ่
อยากรู้ด้วยการยกทุกอย่างให้นี่ติ
ลูกก็รู้ว่าสมบัติที่แม่มีน่ะ มีเงินในบัญชีแค่ 5,000 แม่บ่ได้มีหยังเลย แม่แค่ต้องการพิสูจน์ว่าลูกแม่น่ะสิชั่วขนาดใด
นี่แม่วางแผนกับมัน ตั๋วหนูติ
กูบ่คิดเลยว่ามึงสิเป็นลูกเนรคุณแบบนี้ อีลูกชั่ว คันมึงกลับมาสำนึกผิดอีหลี กูก็พร้อมสิให้อภัย อันนี้มึงเห็นแก่เงิน
ทรัพย์สินทุกอย่างมันเป็นของกู กูหามาด้วยตัวกูเอง มึงสิมาเอาไปแบบนี้ได้จั่งใด เออ ส่วนแม่มึงบ่ต้องห่วงเด้อ กูสิเลี้ยงดูลาวให้อยู่สุขสบาย เพราะลาวมีพระคุณกับกู เลี้ยงกูมาตั้งแต่น้อยๆ ถึงกูบ่แม่นลูกแท้ๆ ของลาวก็ตาม ส่วนลูกเนรคุณแบบมึง ก็เชิญใช้ชีวิตให้มีความสุขกับเงิน 5,000 เด้อ ป่ะแม่ ขึ้นรถ